สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทะเลทลายชัยภูมิ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปางกู หรืออโรคยาสารนั่นเอง
อโรคยาสารเป็นโรงพยาบาลเก่าของสมัยก่อนนั่นเอง
แล้วทุกคนสังเกตไหมคะว่าปางกู่เนี่ยเหมือนตาโลโก้โรงเรียนเราเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นเราไปชมกันเลย ไปทะเลทลายกัน
ปรางกู่เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ภายในมีลักษณะและแผนผัง เหมือนกับโบราณสถานแบบขอม พบหลักฐานว่าเป็นอโรคยาสารที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 ก็คือ จะมีองค์พระประธานอยู่ตรงกลางหนึ่งองค์ บรรณาลัยด้านหน้าหนึ่งหลัง ล้อมรอบด้วยกำแพง ปรางกู่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์ประภา มีเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1724 ถึงพุทธศักราช 1763 หรือพุทธศตวรรษที่ 18 ในสมัยเจนละ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่นำมาจากที่อื่นเพื่อประดิษฐานยังปรางกู่แห่งนี้ ด้านบนจะมีเศียรเทวดาอิทธิพล และมีศิลปะแบบขอม ทับหลังที่กรอบประตูสลักเป็นรูป พระไตรรัตนมหายาน ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า ผู้ทรงความรู้ด้านการแพทย์ทำให้ประชาชนมีความสุขและไม่เป็นโรค โดยจะมีซุ้มประตูทางเข้าอยู่เฉพาะด้านหน้าทั้งหมด ก่อด้วยอิฐศิลาแลง ยกเว้นกรอบประตูหน้าต่าง ส่วนทับหลังเสาประดับจะเป็นหินทรายทั้งหมดเช่นกัน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราง จะมีสระน้ำหนึ่งสระที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ปัจจุบัน ปรางกู่เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญ และมีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ และยังเป็นที่เคารพบูชาของคนในจังหวัดชัยภูมิอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นตราสัญลักษณ์ของเทศบาลเมืองชัยภูมิ
เพราะทุกคนวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
บางอย่างก็อยู่ใกล้ตัวเรา อย่างเช่นปรางค์กู่ คือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดชัยภูมิ
ใครมาเที่ยวที่นี่อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆมาอวดพวกเราด้วยนะ
แล้วใครอยากให้กำลังใจพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฉันแค่เวลามาพบเธอ ข้ามคืนวันที่มีแต่ความรักมาเพื่อเธอขอบคุณที่รอฉันอยู่